นุ๊กโดน FC ถล่มยับหลังประกาศลดสถานะคู่จิ้นปายลั่นทอมก็คือผู้หญิง จากกรณีที่นักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลและปายโอริโอได้ออกมาแถลงข่าวประกาศลดสถานะก็ทำให้เกิดดราม่าตามมาทันที โดยก่อนการแถลงข่าวได้เกิดดราม่ากับนุ๊กธนดลเพราะมีภาพหลุดว่อนโซเชียลว่ามีสาวคนหนึ่งมาหาถึงที่บ้าน งานนี้เจ้าตัวเลยจับมือปายโอริโอเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยนุ๊กยอมรับว่าภาพดังกล่าวเป็นเรื่องจริงกำลังคุยกับสาวคนนี้อยู่ ส่วนกับปายคู่จิ้นของตัวเองนั้น ก็เคยเปิดใจลองคุยกันดูแล้ว เพราะอยากรู้ว่าเป็นแฟนกันได้จริงหรือไม่ แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อนกันจริงๆ โดยทั้งคู่ได้แถลงลดสถานะคู่จิ้น ผ่านทางเพจ Facebook บ้านสิงห์ โดยเปิดเผยว่าที่ตัดสินใจออกมาพูดเรื่องลดสถานะสำหรับนุ๊กก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่ๆ FC อาจจะยังไม่รู้ว่าในมุมนี้พวกเราเป็นยังไงก็จะมาพูดแถลงข่าวให้ฟังในวันนี้ครับ หลังจากนั้นก็ได้เปิดใจพูดทุกเรื่องเป็นเวลา 30 นาที โดยบางช่วงบางตอนเหมือนว่าปายจะร้องไห้ออกมาทำให้แฟนคลับถล่มทางนุ๊กหนักมาก เรียกได้ว่าภายหลังจากที่นุ๊กปายได้แถลงข่าวลดสถานะ แฟนคลับก็เดือดกันสุดๆ เข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับ อาทิ เรารู้แต่แรกแล้วว่าคุณไม่ได้รักปาย คุณให้ใจเขาได้แค่เพื่อน อย่าบอกว่าคุณไม่ได้ทำร้ายหัวใจปายจำไว้ถึงปายจะเป็นทอม แต่น้องเขาก็คือผู้หญิงคนหนึ่งมีความหวั่นไหว ถึงแม้เขารู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณพูดและกระทำกับเขามันแย่อยู่ อย่าบอกว่าปายโอเค เพราะเขาไม่โอเค เขาก็ไม่บอกคุณหรอก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ